สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมพบกับผมเจษรับหน้าที่ดำเนินรายการกันเช่นเคยนะครับเอาละครับวันนี้แหละครับจะเป็นวันที่ทุกคนได้รอคอยกันสิ้นสุดนะครับมหากาพย์เรื่องราวซีรีส์ของจูเลียสซีซ่าของช่อง History World นะครับผมจากตอนที่แล้วนะครับตอนนี้จูเลียสซีซ่าเนี่ยได้นะครับเข้าร่วมสงครามกลางเมืองของอียิปต์ระหว่างนะครับคิงพโตเลมีที่ 13 และพี่สาวของเธอคือคลีโอพัตราครับซึ่งจูเลียสซีซ่าเนี่ยเลือกที่จะรบข้างคลีโอพัตรานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทิ้งโรมให้อยู่ภายใต้การปกครองของมาร์คแอนโทนีนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้สถานการณ์ที่โรมก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับเพราะมาร์คแอนโทนีเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยนะครับเป็นทหารมาโดยตลอดไม่มีประสบการณ์ในการบริหารบ้านเมืองทำให้ตอนนี้เมืองหลวงอย่างกรุงโรมเนี่ยนะครับพบกับปัญหาทางเศรษฐกิจข้าวไม่พอเลี้ยงปากท้องนะครับซึ่งปัญหาเนี้ยหลักๆเลยมันเกิดจากสงครามกลางเมืองอียิปต์ด้วยนะครับเพราะว่าอาหารส่วนมากที่บริโภคกันในกรุงโรมเนี่ยผลิตนะครับจากพื้นที่แอฟริกาเหนือนะครับซึ่งขนส่งโดยเรือจากท่าเรืออเล็กซานเดรียนะครับตอนนี้อเล็กซานเดรียเนี่ยเป็นเมืองหลวงของอียิปต์ซึ่งอียิปต์กำลังอยู่ในช่วงของภาวะสงครามนั่นเองครับโดยที่ซีซ่าเนี่ยนะครับก็ได้อยู่ที่อียิปต์ในช่วงประมาณปี 48 ถึง 47 BC หรือว่า 48 ถึง 47 ปีก่อนคริสตกาลนั่นเองครับเขาและกองทัพโรมันส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ทำการรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพอียิปต์ภายใต้การนำของคลีโอพัตราครับโดยที่ได้เกิดการสู้รบกันเนี่ยนะครับหลายศึกมากเลยแต่ว่าศึกสุดท้ายเนี่ยนะครับของสงครามนี้อยู่ที่แม่น้ำไนล์ครับหรือว่าศึกแห่งแม่น้ำไนล์ในปี 47 BC กองทัพของคลีโอพัตรานะครับได้มาเผชิญหน้ากับกองทัพของคิงพโตเลมีแล้วก็ได้ทำการต่อสู้กันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกองทัพของพโตเลมีเนี่ยนะครับได้เป็นฝ่ายแตกพ่ายไปและกษัตริย์พโตเลมีเนี่ยนะครับฟาโรห์ของอียิปต์เนี่ยได้สิ้นพระชนม์นะครับขณะที่จะทำการหนีขึ้นเรือข้ามฝั่งแม่น้ำไนล์ไปแต่ว่าเรือมันเนี่ยดันจมขึ้นมาครับทำให้กษัตริย์พโตเลมีเนี่ยก็จมน้ำเสียชีวิตไปนะครับและซีซ่าเนี่ยนะครับก็ได้เป็นผู้แต่งตั้งให้คลีโอพัตราครองบัลลังก์อียิปต์ร่วมกับน้องชายอีกคนของเธอนะครับผมเมื่อจบธุระที่อียิปต์แล้วเนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ต้องกลับไปที่กรุงโรมนั่นเองครับผมเมื่อกลับมาถึงกรุงโรมเนี่ยนะครับซีซ่าเนี่ยได้กลายเป็นฮีโร่ของสาธารณรัฐโรมันไปนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับได้ชัยชนะจากทั้ง3ศึกใหญ่ๆเลยนะก็คือศึกแห่งกอลศึกสงครามกลางเมืองกับปอมเปนะครับและศึกในอียิปต์ซึ่งสภาเซเนตเนี่ยนะครับก็ได้ทำพิธี ซึ่งเป็นพิธีที่จะเชิดชูเกียรติยศของซีซ่านะครับ เป็นพิธีที่มีชื่อว่า Triumph เป็นการนะครับจัดงานเลี้ยงฉลองทั่วเมืองมีการเดินสวนสนามมีการจัดเกม gladiator คือเรียกง่ายๆนะครับมันเป็นพิธีสรรเสริญผู้นำที่ชนะสงครามมาครับ ซึ่งเมื่อจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะครับกลับมาใช่ไหมครับเขาก็ได้ทำการบริหารบ้านเมืองอย่างเต็มที่เลยนะครับได้มีการพัฒนา infrastructure ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ท่อระบายน้ำพัฒนาถนนหนทางนะครับโรงเรียน และได้มีการจัดตั้งนะครับระบบแจกจ่ายอาหารใหม่ ซึ่งเรียกได้ว่านะครับนโยบายส่วนมากแทบจะทั้งหมดของซีซ่าเนี่ยเป็นนโยบายที่สร้างขึ้นมาเพื่อชนชั้นล่างโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพราะเขาคิดว่านะครับอำนาจที่แท้จริงของสาธารณรัฐเนี่ยมันมาจากประชาชน ไม่ได้มาจากกลุ่มสภาสูงหรือกลุ่มคนรวยแต่อย่างใดครับซึ่งนั่นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ทางสภาสูงเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่จะทำยังไงได้ล่ะครับจูเลียสซีซ่าตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็น dictator นะครับเป็นเผด็จการที่ถูกต้องตามกฎหมายของโรมันนะครับเขาทำอะไรไม่ได้ และทหารส่วนมากเนี่ยนะครับก็จงรักภักดีต่อจูเลียสซีซ่ามากกว่านะครับพวกสภาสูง พวกนั้นก็ต้องทนทนกันไปครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับเรียกได้ว่ายุคนี้ก็เป็นยุคหนึ่งที่รุ่งเรืองสุดๆของสาธารณรัฐโรมันเลยครับผมและเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับคลีโอพัตราครับได้ขึ้นมาเยี่ยมเยียนจูเลียสซีซ่าถึงกรุงโรมเลยนะครับแล้วก็ได้นำพาเด็กทารกคนหนึ่งมาด้วย ซึ่งเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับมีชื่อว่าซีซาเรียน เป็นลูกชายของจูเลียสซีซ่านั่นเองครับเป็นผู้ที่จะได้รับสืบทอดบัลลังก์อียิปต์คนต่อไป ซึ่งบอกเลยนะครับว่าจากการเยี่ยมเยียนของคลีโอพัตราในครั้งนี้เป็นข่าวดังไปทั่วกรุงโรมเลยนะครับว่าจูเลียสซีซ่าเนี่ยได้มีลูกกับราชินีแห่งอียิปต์ซึ่งก็เมาส์กันทั่วกรุงเลยนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับจูเลียสซีซ่าแต่อย่างใดเขากลับคิดไปไกลกว่านั้นเยอะเลยนะครับเขาคิดถึงการสร้างราชวงศ์ครับผู้ที่จะมาสืบทอดอำนาจต่อจากเขาหลังจากที่เขาได้ตายลงไปเนี่ยในการปกครองสาธารณรัฐโรมัน ซึ่งนะครับไอ้การตั้งราชวงศ์ไอ้การสืบทอดต่อเนี่ยมันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเลยนะครับสำหรับชาวโรมัน เพราะว่านะครับชาวโรมันเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นสาธารณรัฐเนี่ยนะครับเคยเป็นอาณาจักรมาก่อนครับเคยอยู่ใต้กษัตริย์มาก่อน ซึ่งถ้าเกิดจูเลียสซีซ่าเนี่ยดันมาแต่งตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์เนี่ยนะครับเขากลัวว่าประชาชนนี่จะไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็จะมองเขาเป็นศัตรูทันทีเขาก็เลยต้องคิดแล้วนะครับว่าเอ๊ะเขาจะใช้คำไหนดีวะในการเนี่ยสืบทอดอำนาจตัวเองให้ตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำสูงสุดต่อไปเรื่อยๆจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเลยเขาก็ได้คิดตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับตำแหน่งที่มีชื่อว่า Imperator ครับผมซึ่งภาษาละตินเนี่ย Imperator เนี่ยมันแปลว่า To order and to command นะครับซึ่งมันแปลว่าผู้ออกคำสั่งนั่นเอง ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับในความหมายของสาธารณรัฐโรมันเนี่ยมันคือการเป็นเผด็จการตลอดชีพนั่นเองครับเพราะปกติวาระของเผด็จการเนี่ยมันจะมีได้แค่ปีเดียวใช่ไหมครับแต่จูเลียสซีซ่าเนี่ยทำการขยายวาระตัวเองเป็นตลอดชีพนั่นเองครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้คำคำนี้มันยังไม่ใช่คำว่าจักรพรรดินะครับผมแต่ว่ามันเนี่ยมีกลไกทุกอย่างเหมือนกับการเป็นจักรพรรดิเลยแต่พอใช้คำว่าจักรพรรดิเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นระบบราชวงศ์เกินไปมันจะกลายเป็นกษัตริย์เกินไปนะครับเขาก็เลยหลีกเลี่ยงนะครับใช้คำว่าเป็นเผด็จการตลอดชีพนั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่านะครับการแต่งตั้งตัวเองครั้งนี้ของจูเลียสซีซ่าเนี่ยก็ช็อกวงการเหมือนกันครับสภาเซเนียเนี่ยอึ้งกันเป็นแถบเลยเพราะไม่ควรมีคนไหนเนี่ยครับที่มีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเยอะขนาดนี้ในโรมันและจูเลียสซีซ่าเนี่ยนะครับก็ยังได้แต่งตั้งรัชทายาทของเขาอีกด้วยนะครับซึ่งคนคนนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับมีชื่อว่าไกอัสออกเตเวียนนั่นเองครับผมซึ่งเขาคนนี้เนี่ยนะครับเป็นหลานชายของจูเลียสซีซ่าแต่ว่านะครับจูเลียสซีซ่าเนี่ยได้อุปการะเขานะครับมาเป็นลูกบุญธรรมก็คือเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าจูเลียสซีซ่าเนี่ยได้มีลูกบุญธรรมอยู่แล้วนั่นก็คือบรูตัสนั่นเองใช่แล้วครับคนที่สู้กับเขาในสงครามกลางเมืองนั่นแหละครับผมเมื่อรู้แบบนี้เนี่ยนะครับบรูตัสเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยนะครับก็หวังนะครับว่าจะให้จูเลียสซีซ่าเนี่ยสืบทอดอำนาจมาให้เขาถึงแม้ว่าเขาจะเคยสู้กันในสงครามก็ตามนะครับผมซึ่งเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดแตกหักระหว่างบรูตัสกับซีซ่าเลยก็ว่าได้ซึ่งนะครับบรูตัสเนี่ยก็ได้ทำการวางแผนแล้วครับเริ่มจะหาผู้สมรู้ร่วมคิดในการล้มอำนาจซีซ่านั่นเองครับซึ่งแผนการของพวกเขาเนี่ยนะครับคือการลอบสังหารซีซ่าในขณะที่เรียกประชุมสภานั่นเองครับซึ่งนะครับจูเลียสซีซ่าเนี่ยได้มีแผนนะครับที่จะขยายอาณาเขตของสาธารณรัฐโรมันขึ้นไปอีกนะครับโดยการไปเปิดสงครามกับศัตรูเก่าแก่อย่างพาเชียนั่นเองครับจักรวรรดิที่เคยเอาชนะโรมันมาได้แล้วถ้าเกิดซีซ่าเนี่ยได้ยึดพาเชียได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐโรมันเลยนะครับผมซึ่งนะครับเขาก็กำลังจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับในสภาครับและเมื่อเขาเดินทางถึงสภาเท่านั้นเองนะครับผมประตูก็ได้ถูกปิดลงนะครับคือในสมัยสาธารณรัฐเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าในสภาเนี่ยจะไม่มีทหารนะครับจะไม่มียามเรียกได้ว่าจะมีแต่พวกวุฒิสมาชิกพวกนักการเมืองเท่านั้นเลยครับซึ่งนะครับจูเลียสซีซ่าเนี่ยด้วยความที่คิดนะครับว่าพวกสภาสูงเนี่ยนะครับคงไม่กล้าลงมือทำอะไรกับเขาหรอกยิ่งเป็นในสภาด้วยเนี่ยเขาก็เลยได้เดินชิวๆเข้าไปเลยครับผมเมื่อประตูถูกปิดนะครับบรูตัสเนี่ยนะครับได้จ้างทหารรับจ้างให้มานะครับคุ้มกันหน้าประตูไว้ไม่ให้ใครเข้ามาได้ครับผมรวมไปถึงมาร์คแอนโทนีด้วยเมื่อการประชุมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยพวกสภาเนี่ยนะครับได้เข้ามารุมล้อมซีซ่าทำเป็นนะครับจะหารือเรื่องการเมืองด้วยแต่ทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีคนเนี่ยเริ่มต้นนะครับชักมีดขึ้นมา แล้วก็แทงเข้าไปที่ซีซ่าครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพวกวุฒิสมาชิกทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นฝ่ายเดียวกับบรูตัสเนี่ยได้เอามีดขึ้นมาแล้วก็ลุมแทงซีซ่าครับซึ่งซีซ่าเนี่ยก็พยายามจะสู้นะครับพยายามจะขัดขืนเต็มที่ แต่พวกมันเนี่ยนะครับมีกันเยอะเหลือเกิน ลุมแทงคนละที 2 ทีนะครับจนซีซ่าก็ได้ล้มลงไป ซึ่งบรูตัสเนี่ยนะครับก็เข้ามาและกำลังจะมาแทงปิดฉากนะครับซีซ่าได้กล่าวว่าแกเองด้วยเหรอบรูตัส และบรูตัสก็ได้ลงมือปิดฉากนะครับ สังหารซีซ่าเสียชีวิตไปนะครับในวันที่ 15 มีนาคม ปีที่ 44 ก่อนคริสตกาลนั่นเองครับ เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า Ides of March นั่นเองครับผม ซึ่งเขาเนี่ยนะครับถูกแทงทั้งหมดเนี่ย 23 แผล แล้วก็ได้นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในสภาแหละครับผม ก็นี่แหละครับผมเป็นจุดจบของนะครับผู้นำเผด็จการผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐโรมัน จูเลียสซีซ่านั่นเองครับ ผู้ที่มีอำนาจเทียบเท่านะครับกับจักรพรรดิของโรมัน บางก็ว่านะครับว่าเขาเนี่ยถือว่าเป็นจักรพรรดิองค์แรกนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับผมเรื่องราวของจักรพรรดิเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นในยุคจักรวรรดิโรมันนั่นเองครับ ถ้าชอบใจอยากฟังกันต่อนะครับ เรื่องราวจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิโรมันจาก Republic หรือว่าสาธารณรัฐเนี่ยมันกลายเป็นจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้กันเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ถ้ากระแสดีเนี่ยเดี๋ยวผมทำต่อให้เลย เอายาวๆกันไปเลยนะครับกับโรมัน วันนี้ก็คงต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วย จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปประวัติศาสตร์สนุกๆ ของช่อง History World ของพวกเรานะครับผมไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ